สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะ อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ คนเกิดวันที่ แปด เนี่ยต้องบอกว่าในปีนี้นะคะ คุณจะเจอสิ่งดีๆ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวละค่ะนะคะ เนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่ะเท่ากับปี สองพันสิบห้า บวกรวมกันก็ได้ แปด นะคะ ดังนั้นเราเรียกกันว่าชนดวง มันมีเรื่องที่ต้องขยับขยายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน การงานขยายตัวดีขึ้นค่ะนะคะ ใครที่อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยมีโอกาสมากทีเดียวที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ของการงานของคุณเนี่ยนะคะ ให้มันเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิม อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อยากจะย้ายงานนะคะลาออกจากงานนี้ไปทำงานใหม่เนี่ยรับรองได้เลยว่ามันมีแต่เจริญขึ้นนะคะ ดีและก็เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้อยู่แล้วด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำการค้าค่ะ การค้าที่เด่นที่สุดเลยคือ import export นะคะ หรือทำงานด้านการศึกษา การให้ความรู้เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เปิดธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการติว การพาคนไปเรียนต่อต่างประเทศ อะไรเหล่านี้แหละ การให้ความรู้ทั้งหลายนะคะ ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนงานที่จะไม่ดีที่ไม่ถูกโฉลกกับคุณเลย ก็คืองานในวงการบันเทิงค่ะ ใครเกิดวันที่ แปด ถ้าทำงานอยู่ในวงการบันเทิงอาจจะมีข่าวเช้าได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีศัตรูมีคู่แข่งมีเพื่อนที่ไม่ค่อยหวังดีกับเรา มีคนนินทาว่าร้ายได้เป็นเรื่องธรรมดาเลยสำหรับคนเกิดวันที่ แปด ค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ปีนี้เงินดีมากกว่าเดิมด้วยนะคะนั่นแปลว่าคุณจะทำอะไรก็ตามหยิบจับแล้วถือว่าเป็นเงินเป็นทองดีทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าจังหวะมันมาแล้ว ดังนั้นอยากจะลงทุน อยากจะทำให้เงินมันมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะทำได้เลยนะคะ การเจรจาต่อรองถือว่าเป็นเงินเป็นทองได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีพ่อแม่นะคะ มีคนที่อายุมากกว่าคุณนั่นแหละค่ะ ส่งเสริมสนับสนุนเอาทั้งเงินมาลงทุนได้ด้วย และคุณมีโอกาสได้มรดก ได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ที่คาดไม่ถึง ส่วนอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีโอกาสจะถูกหวยรวยลอตเตอรี่ได้ด้วย มีโชคลาภมีลาภฟลุกๆนะคะ ต้องถือว่าเป็นปีที่ดีมากทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนเกิดวันที่แปดเนี่ยอาจจะผิดหวังเศร้าหมองอยู่บ้างสำหรับคนที่ไม่มีแฟนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแฟนอยู่ไกล ถ้ามองคนใกล้ๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังเอาไว้แอบรักแอบชอบใครก็ยังต้องแอบรักแอบชอบกันต่อไปนะคะเขาไม่มองเราหรอกแต่ถ้าคุณเปิดโอกาสตัวเองให้หันไปคบหากับชาวต่างชาติคนต่างถิ่นแดนไกลหรือว่าคนมีอายุเยอะๆกว่าคุณเกินเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะคะอันนั้นแหละเป็นดวงชะตาที่ถูกโฉลกคุณอาจจะได้เจอตัวจริงเสียงจริงก็ได้ส่วนคนที่อยู่กินแต่งงานกันมานานแล้วเนี่ยนะคะมีโอกาสขยับขยายครอบครัวให้มันใหญ่โตขึ้นนะคะเช่นจะสร้างบ้านใหม่อยู่ด้วยกันด้วยความลึกซึ้งเข้าใจมีลูกหลานเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะแก่ๆกันแล้วอายุมากๆกันแล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีมีโอกาสที่จะได้ไปไหนมาไหนสองต่อสองไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์รอบใหม่กันก็ได้ด้วยค่ะนั่นถือว่าความรักดีนะคะแต่สุขภาพต้องระวังสักนิดนึงนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยห้าสิบสามปีขึ้นไปนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสเจ็บป่วยผ่าตัดหรือว่ามีโรคอะไรก็ตามที่เข้ามาโดยไม่คาดคิดนะคะอยู่ดีๆไปตรวจเจอว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะระวังเรื่องตับไตไส้พุง ปอดและหัวใจเอาไว้ให้มากๆด้วยค่ะนะคะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยนะคะอาจารย์แนะนำก่อนว่าให้สวมใส่หินไหมดำจะดีสำหรับเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญก็คือจะเสริมในเรื่องเงินเงินทองทองตัวเส้นไหมเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเรื่องดูดเงินดูดทองดูดทรัพย์สินสิ่งดีๆต่างๆเป็นคลื่นเรดาร์หาให้อยู่แล้วไปทางไหนแล้วจะได้เงินนะคะส่วนตัวเส้นไหมต่างๆเนี่ยนะคะมันดีสำหรับเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะคนเป็นโรคร้ายโรคที่ต้องรักษานานๆอยู่แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งคือหินสีส้มเนี่ยค่ะชื่อว่าคาเนเลียนนะคะหินคาเนเลียนจะดีสำหรับเรื่องของการกระตุ้นกระตุ้นศักยภาพของเรากระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาทำงานให้ตรงกับสิ่งที่เราอยากทำเอาอยู่แล้วอะไรเหล่านี้นะคะกระตุ้นเงินทองโชคลาภให้มีเข้ามาดีขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญค่ะกระตุ้นความรักได้ด้วยนะคะใครมีลูกยากยิ่งรีบสวมใส่เลยค่ะจะทำให้มีลูกง่ายขึ้นได้ด้วยนะคะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันที่แปดเนี่ยค่ะอาจารย์แนะนำเลยว่าให้เดินทางขึ้นภูเขาไปไหว้พระที่อยู่บนภูเขาไหว้พระที่ไกลๆนะคะหรือไม่ก็ไปสร้างพระประธานในวัดป่าวัดที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลถิ่นทุรกันดารอะไรเหล่านั้นนะคะจะยิ่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองให้กับคนเกิดวันที่แปดอย่างมากมายมหาศาลทีเดียวค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะ อาจารย์แนะนำสำหรับคนเกิดวันที่แปดก็คือหินไหมดำนะคะซึ่งคนไทยเรียกกันว่าแก้วขนเหล็กนั่นแหละนะคะจะดีทั้งการงานการเงินและสุขภาพค่ะและอีกชนิดหนึ่งก็คือคาเนเลียนสีส้มดีกับการงานการเงินและสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นสวมใส่ติดตัวเอาไว้จะดีไปตลอดทั้งปีเลยค่ะแต่ถ้าคุณเกิดวันที่แปดแล้วยังเกิดในปีฉลูปีมะโรงปี มะแม่แล้วก็ปีจอนะคะสี่ปีนี้ถือว่าเป็นปีชงของคุณนะคะดังนั้นถ้าจะเจ็บป่วยมันอาจจะเจ็บป่วยมากกว่าเดิมก็ได้นะคะไปเจอสิ่งร้ายๆไม่คาดฝันก็ได้โดยเฉพาะไปสถานที่อโคจรสถานที่กลางคืนนะคะอาจจะเจอเรื่องร้ายๆแรงๆก็เข้ามาก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูมะโรงมะแม่จอค่ะดังนั้นนะคะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงอาจารย์ขอแนะนำนะคะให้สวมใส่หินที่ชื่อว่าสามทหารเสือค่ะเป็นหินที่หนุนดวงชะตาแก้ดวงตกนะคะเป็นหินที่เสริมให้คุณเนี่ยมีดวงชะตาที่ดีขึ้นปัดเป่าสิ่งร้ายต่างๆสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามากล้ำกลายในดวงชะตาของเรานะคะให้หมดไปเราก็จะได้รอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงได้ด้วยค่ะนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเช่าบูชาหินนะคะอาจารย์แนะนำเลยว่าให้มาปรึกษาอาจารย์โดยตรงดีกว่าค่ะแนะนำให้มาหาอาจารย์นะคะที่ร้าน Stone Believer นะคะอยู่ซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดถนนลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะเราเปิดทุกวันเลยนะคะโทรมานัดก่อนได้อาจารย์ก็จะได้อยู่ให้บริการให้คำแนะนำสำหรับทุกท่านเลยค่ะเรายินดีต้อนรับทุกวันนะคะ และอาจารย์ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันที่แปดทุกท่านนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความสุขมีความรักที่ดีมีสุขภาพที่ดีกันทุกคนเลยค่ะ